สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นปตท.หรือ PTT ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ กูรูคาดกำไรกลุ่ม PTT ปี หกสี่ พุ่ง สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนปีนี้ทำได้ สองจุดหนึ่งเจ็ด แสนล้านบาท โบรกเกอร์จับตากำไรกลุ่ม PTT ปี หกสี่ พุ่งแตะ สองจุดหนึ่งเก้า แสนล้านบาท หรือ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปี หกสาม รับอานิสงส์ราคาน้ำมันดีดแรง หนุนกำไรสต็อกน้ำมัน ส่วนแนวโน้มปี หกห้า คาดทำได้ สองจุดหนึ่งเจ็ด แสนล้านบาท หลังน้ำมันดีมานด์ฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง มองภาวะเศรษฐกิจจะฟื้นตัวดีขึ้น เชื่อไม่น่ามีมาตรการล็อกดาวน์เหมือนกับปีที่ผ่านมาแล้ว ขณะที่โควิด สิบเก้า น่าจะคลี่คลาย นายปรินทร์ นิกรกิติโกศล รองผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด เปิดเผยว่าคาดการณ์ภาพรวมกำไรสุทธิปี หกสี่ ของกลุ่ม PTT จำนวน เจ็ด บริษัท คาดจะทำได้ประมาณ สองจุดหนึ่งเก้า แสนล้านบาท ซึ่งปรับตัวเพิ่มขึ้น สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า สอง เท่าตัวจากปี หกสาม ที่ทำได้เพียง ห้าจุดเก้า หมื่นล้านบาท โดยมีปัจจัยหนุนสำคัญมาจากราคาพลังงานในตลาดโลกที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะราคาน้ำมันที่เด้งขึ้นแรง จนส่งผลให้แต่ละบริษัทนั้นมีกำไรจากสต็อกน้ำมัน และกำไรจากการดำเนินงานที่ฟื้นตัวมากขึ้น รวมถึงฐานที่ค่อนข้างต่ำในปีก่อนหน้า ประเมินแนวโน้มปี หกห้า กำไร สองจุดหนึ่งเจ็ด แสนล้านบาท ลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากปี หกสี่ สำหรับในปีนี้นะคะ กำไรสุทธิของกลุ่ม PTT ในปี หกห้า ได้มีการคาดการณ์ว่าจะทำกำไรได้ประมาณ สองจุดหนึ่งเจ็ด แสนล้านบาท ซึ่งเป็นการคาดการณ์ที่ไม่นับรวมกำไรจากสต็อกน้ำมันที่เหลืออยู่ หรือลดลงราว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนั่นเอง เนื่องจากว่ามีการคาดว่ากำไรจากสต็อกเกนที่มีจำนวนมากในปี หกสี่ จะปรับตัวลดลง หลังจากทิศทางราคาน้ำมันในตลาดโลก ปรับตัวเพิ่มขึ้นในระดับสูงมากแล้ว เชื่อว่าผลการดำเนินงานปกติจะดีกว่าในช่วงปี หกสี่ เนื่องจากแนวโน้ม demand การใช้น้ำมันและภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวดีขึ้น โดยคาดว่าปีนี้ไม่น่าจะมีมาตรการล็อกดาวน์เหมือนกับปีที่ผ่านมาแล้ว รวมถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า น่าจะคลี่คลาย หลังมามีการกระจายการฉีดวัคซีนกันมากขึ้น ซึ่งจะช่วยหนุนให้ demand พลิกกลับมาเป็นบวกได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง นายปริญญ์กล่าว แนะนำให้น้ำหนักลงทุนหุ้นโรงกลั่นสำหรับกลุ่มพลังงาน ส่วนมุมมองต่อกลุ่มพลังงานในช่วงไตรมาสที่ หนึ่ง ปี หกห้า ประเมินว่ายังสามารถเข้าลงทุนได้ โดยให้น้ำหนักการลงทุนไปอยู่ที่กลุ่มโรงกลั่น เนื่องจากคาดการณ์ว่าจะประกาศงบออกมาดี และจะประกาศการจ่ายปันผลที่สูงขึ้นตามไปด้วย รวมถึงได้แรงหนุนจากทิศทางราคาพลังงานในปัจจุบันที่ปรับตัวสูงขึ้น จะส่งผลดีต่อค่าการกลั่นให้ปรับตัวเพิ่มขึ้นตามไปอีกด้วย โดยฝ่ายวิจัยเลือกหุ้นท็อปเป็น top pick ของกลุ่มโรงกลั่นนั่นเอง คาดราคาน้ำมันดิบดูไบปีนี้อยู่ที่ หกสิบเจ็ด เหรียญต่อบาร์เรล ส่วนทิศทางราคาน้ำมันทั้งปี หกห้า คาดสมมติฐานน้ำมันดิบตลาดดูไบที่ระดับ หกสิบเจ็ด เหรียญต่อบาร์เรล ใกล้เคียงปีก่อนที่อยู่ระดับ หกสิบเก้า เหรียญต่อบาร์เรล โดยคาดว่าในช่วงไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี หกห้า นั้น ตลาดน้ำมันจะปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากสาเหตุของ supply ที่ยังตึงตัวอยู่ ประกอบกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ดูดีขึ้น ซึ่งหนุนให้ demand ฟื้นตัวมากขึ้น อย่างไรก็ตาม คาดว่าตั้งแต่ในช่วงไตรมาสที่ สอง ของปี หกห้า เป็นต้นไป กำลังการผลิตของกลุ่มโอเปกและสหรัฐ อาจจะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น และสภาวะที่อากาศนั้นมีอุณหภูมิลดน้อยลง หมายถึงอากาศที่หนาวน้อยลง อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งอาจกดดันให้ราคาน้ำมันอ่อนตัวลงได้นั่นเอง เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับข่าวเนื้อหาของเราในวันนี้กันบ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้นะคะ ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณอัปเดตข่าวหุ้นปตท.หรือ PTT จากข่าวหุ้นผู้จัดการออนไลน์ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ